สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องหน่วยและการเปลี่ยนหน่วย หน่วยประกอบด้วยหน่วยปริมาณพื้นฐาน หน่วยของปริมาณอนุพันธ์ และก็คำอุปสรรค ปริมาณพื้นฐานจะมีอยู่ 7 ปริมาณ ก็คือมวล ความยาว เวลา จำนวนสาร อุณหภูมิ กระแสไฟฟ้า และก็ความเข้มของการส่องสว่าง มวลเราใช้ชื่อหน่วยเป็นกิโลกรัม ส่วนความยาวเราเป็นเมตร เวลาเราใช้เป็นวินาที จำนวนสารเราใช้เป็นโมล อุณหภูมิเป็นเคลวิน กระแสไฟฟ้าเราใช้เป็นแอมแปร์ ส่วนความเข้มของการส่องสว่างเราใช้เป็นแคนเดลา ซึ่งสัญลักษณ์ก็ดังแสดงในตารางนี้ครับ ส่วนปริมาณอนุพันธ์ก็จะประกอบด้วยหน่วยพื้นฐานมากระทำต่อกันอาจจะเป็นบวก เป็นคูณ เป็นหาร อย่างเช่นหน่วยของแรงเนี่ยนิวตัน สัญลักษณ์คือนิวตันเนี่ยเราจะมาจากหน่วยพื้นฐานคือกิโลกรัมเมตรต่อวินาทีกำลังสอง งานก็เป็นจูลก็มาจากหน่วยพื้นฐานดังแสดงในตารางนี้นะครับ ส่วนกำลังก็ตัวสัญลักษณ์เราใช้เป็นวัตต์นะครับ เป็นตัว W ใหญ่ ความดันก็ปาสคาล ปาสคาลเนี่ยถ้าเป็นสูตรก็ความดันส่วนพื้นที่ก็เป็นแรงส่วนพื้นที่ครับส่วนพื้นที่ก็จะเป็นนิวตันต่อตารางเมตร ถ้ามาจากหน่วยฐานก็จะเป็นกิโลกรัมต่อเมตรวินาทีกำลังสอง ความเหนี่ยวนำเราใช้เป็นเฮนรี่ฉะนั้นสัญลักษณ์ก็มาจากหน่วยพื้นฐานดังแสดงในตารางนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญในเรื่องของหน่วยและการเปลี่ยนหน่วยก็คือเรื่องของคำอุปสรรค ความหมายของคำอุปสรรคก็คือคล้ายๆกับถ้าเป็นภาษาเชิงทั่วไปก็คืออุปสรรคขวากหนามก็เหมือนกับว่ามาวางไว้ข้างหน้าขวางเรา อย่างเช่นถ้าเรามีสมมติมีตัวแปรสักตัวหนึ่งนะเราให้หน่วยหลักเป็นเมตรแล้วกันนะเมตร ถ้าเราเอาคำอุปสรรคหรืออะไรมาวางขวางหน้ามัน อย่างเช่นตัว k นะแทนที่จะเป็นเมตรเฉยๆไม่ใช่ละจะกลายเป็นกิโลเมตรนะกิโลเมตร สมมติผมใส่ตัวเลข2กิโลเมตร 2กิโลเมตร ถ้าค่า k ตามค่าของคำสั่งเนี่ยมีค่าเท่ากับ1,000นะกิโลคือตัวนี้เราก็แค่เอา2คูณ1,000นะ1,000เข้าไป ก็จะเป็น 2,000 เมตรนั่นเองครับ และคำอุปสรรคต่างๆ มีทั้งหน่วยใหญ่และหน่วยย่อยนะ หน่วยใหญ่คือมีปริมาณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างเช่นถ้าเป็นกิโลคือพันนะพันเท่า เมกะ ล้านเท่า แล้วก็จิกะ จิกะนี่10กำลัง9นะพันล้านเท่า ไล่ไปเรื่อยเป็นเทระนี่10กำลัง12 เพตะ10กำลัง15 และเอ็กซะ หน่วยพวกนี้ถ้าเป็นระดับพื้นฐานหรือว่าที่ไม่มี ตารางให้ ผู้ศึกษาก็ควรที่จะ ท่องได้นะครับจะท่องได้ ถ้าเป็นนักศึกษาบางท่านก็สามารถท่องได้เป็นอย่างดี แต่ถ้าระดับบางที่เขา มีพวกเอกสารให้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องท่องก็ได้ใช้ข้อมูลที่เขาให้นะให้มา แต่เราลองท่องดูง่ายๆก็ได้ไม่ยากนะครับ ถ้ามัน หน่วยเพิ่มขึ้นก็อย่างเช่น สมัยก่อนเราใช้เป็นกิโลกิโลไบต์นะถ้าเป็นหน่วยความจำกิโลไบต์เมกะไบต์สมัยนี้เป็นจิกะไบต์แต่ถ้าไปทุกวันนี้ตามศูนย์การค้าที่เขาขายเรื่องเครื่อง เก็บความจำ เรียกว่าเทราไบต์นะเทราไบต์คือหน่วยความจุของข้อมูล ของคอมพิวเตอร์นะครับ เราสามารถ เทียบเคียงได้นะ แต่ถ้าเป็นหน่วยเล็กเนี่ยก็จะเป็นอย่างเช่น เดซินี่10กำลังลบ1เซนตินี่เราใช้บ่อยๆ อย่างเช่น c เซนติเมตร ถ้าเราเอาเมตรไว้เฉยๆแล้วเราเอา c ไปไว้ด้านหน้าเนี่ย แทนที่เป็นเมตรมันจะกลายเป็นเซนติเมตร หมายถึง 10กำลังลบ2เมตร ถ้าเราสมมติว่าถ้าเราเป็น2เซนติเมตรหมายถึงอะไรลองดูก็ได้ครับ2เซนติเมตร เท่ากับ2คูณ10กำลังลบ2เมตรนะเราสามารถแทนค่าอย่างนี้ก็ได้นะ เราก็สามารถไล่ลงได้นะครับ อย่างเช่นเซนติมิลลิมิลลิเมตร อย่างยกตัวอย่างมิลลิเมตร ไมโครเมตร นาโนเมตร สมัยนี้เป็นยุคนาโนแล้วเป็นเทคโนโลยีที่สามารถที่จะ เป็นสัดส่วนที่แยกย่อยมากนะครับ ก็ถ้าไม้เมตรหนึ่งเนี่ยเรามาสามารถแบ่งได้เป็น พันล้านส่วนนะเรียกว่าหน่วยระดับนาโนเมตร เล็กเข้าไปอีกย่อยไปอีกก็เป็นพิโคเมตร10กำลังลบ12เฟมโต10กำลัง15และอัตโต เราก็สามารถท่องเล่นได้นะ ท่องขึ้นท่องลงนะ นักศึกษาบางคนก็สามารถท่องได้นะ เรามาดูการเปลี่ยนหน่วยบางตัวอย่างอย่างเช่นนะผมยกตัวอย่าง 2 กิโลเมตรเนี่ยเมื่อกี้เปลี่ยนเป็นมิลลิเมตร เราลองเปลี่ยนหน่วยดูนะครับ 2 กิโลเมตรเราก็ใส่ไป 2 กิโลเมตร วิธีเปลี่ยนหน่วยเนี่ย ที่ <coughs> ลองเปลี่ยนจาก กิโลให้เป็นเมตรก่อนก็ได้ กิโล กิโลเป็น อยู่ด้านบนเราต้องการให้กิโลหายไปเราก็ใส่กิโลไว้ด้านล่าง กิโล แล้วก็เมตรอยู่ด้านบน อันนี้หน่วยใหญ่เราใส่เป็น1ไว้ก่อน 1 กิโลเมตรมีกี่เมตรครับก็มี1,000 เมตรลองใส่ดู1,000 เมตร 1,000 เมตรศูนย์อีกตัวหนึ่ง ศูนย์สามตัวนะครับ ค่าในวงเล็บมีค่าเท่ากับ1คูณเข้าไปเนี่ย ค่าไม่เปลี่ยนไปแต่ว่าหน่วยเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปยังไงก็ลองดูกิโลเมตรอยู่ด้านบนนี่กิโลเมตรด้านล่างตัดกัน ตอนนี้หน่วยเราจะเหลือเมตรนะ ทีนี้เราต้องการเปลี่ยนเมตรให้เป็นมิลลิเมตรเราก็เอามาใส่วงเล็บหนึ่งครับ อันนี้เมตรอยู่ด้านบนนะครับเราต้องการให้เมตรหายไปเราก็เอาเมตรมาใส่ด้านล่างของเศษ2ส่วนเนี่ย ด้านบนก็เป็นมิลลิเมตร มิลลิเมตร m 2ตัว ทีนี้เมตรนี่เป็นหน่วยใหญ่กว่ามิลลิเมตรเราก็ใส่1ไปก่อนนะ1เมตรมีกี่มิลลิเมตร1เมตรมีพัน ใช่ไหมใช่ใช่ใช่ไหมครับใช่ใช่ครับใช่1,000นะพัน ตัดกัน1เป็นมิลลิเมตร ก็ตัดตัวนี้ตัดตัวนี้ หน่วยที่เหลือตอนนี้คือมิลลิเมตรแล้วก็เอามิลลิเมตรมาวาง ตัวเลขที่มีอยู่เข้ามาจัดการกันก็2คูณพัน แล้วก็คูณพันครับ คูณพัน ก็ได้ 2,000 ไม่ใช่ 2,000 สิ2ล้านเลยนะครับคูณ10กำลัง6มิลลิเมตร มิลลิเมตร ก็เอาไปตอบได้เนี่ย2คูณ10กำลัง6มิลลิเมตร แต่ก็มีสูตรลัดนะครับสูตรลัด ก็สูตรลัดก็คือเรา เอาใช้คำว่าอะไรนะเอาค่าเดิมกับ หารด้วยหน่วยใหม่นะเดิม หารด้วยหน่วยใหม่ ตารางนี้เป็น ก็สามารถให้ประหยัดเวลาเราได้นะ เดิมใหม่นี่ยังไงเราลองมาดูตัวอย่างเมื่อกี้ตัวอย่างเดิมเลยนะครับ2กิโลเมตรเอาเลข2มาก่อน ค่าเดิมของมันคืออะไร เดิมเป็นกิโลกิโล10กำลัง3เราก็ใส่ไปเลย10กำลัง3 10กำลัง3ใหม่เป็นอะไรใหม่เป็นมิลลิเมตรมิลลิคืออะไรมี10กำลังลบ3ก็ใส่ไปเลยนะครับใส่ข้างล่าง10กำลังลบ3ก็จะได้หน่วยที่เราต้องการเนี่ยคือมิลลิเมตร ลองดูว่ามันได้ไหม10กำลังลบ3ย้ายขึ้นไปข้างบนก็เป็น10กำลังบวก3 3บวก3เป็น6ก็ได้2คูณ10กำลัง6มิลลิเมตร ก็นำไปตอบได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็แล้วแต่ใครจะถนัดนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำข้อ B ดูนะ4นาโนเมตรคิดกี่เมตรก็นี่ง่ายนะเพราะนาโนมันมีค่าเป็น10กำลัง ลบ9เราก็แทนได้เลยนะก็4คูณ10กำลังลบ9เมตรตอบได้เลยข้อนี้นะครับเพราะว่าหน่วยเมตรนี่เป็นหน่วยพื้นฐานอยู่พื้นฐานไม่มีคำอะไรด้านหน้าเป็นหน่วย พื้นฐานของมันครับ เราก็ตอบไปเลยตอนนี้4 10ลบ9ส่วน3ปีเปลี่ยนให้เป็นวินาทีข้อนี้อาจจะซับซ้อนนิดนึงแต่เราก็ทำได้โดยใช้วิธีวงเล็บ มาคูณกันเหมือนข้อ A เมื่อกี้นะครับ ลองใส่ไปก่อนนะครับ3ปี3ปี เราก็ใส่วงเล็บไปก่อนนะ3 ปี ก็ ผมเขียนตรงนี้ดีกว่านะครับ มันจะเพราะมันน่าจะยาวนิดนึง เรามา3 ปี 3 ปี 3 ปีก็ยาวนานนะ3 ปี เราก็ใส่วงเล็บ ก็ปีอยู่ด้านบนใช่ไหมแล้วก็ปีมันอยู่ด้านล่างผมใส่ y เฉยแล้วกันนะย้าย y ใส่มันหมายถึง year นะครับ ก็เราใส่วันไปก่อน day อยู่ด้านบน 1 ปีมีกี่วันครับ 1 ปีก็ 365 วัน สมมุติว่า 365 วันนะ อาจจะมีบางปีที่เป็น 366 ตอนนี้ year ตัด year แล้วนะครับ เหลือแค่วัน day เนี่ย day คือวัน เราจะให้ day หายไปให้เปลี่ยนเป็น 1 วันมีกี่ชั่วโมง แล้วก็ day มาใส่ข้างล่าง d ข้างล่างนี้ h คือชั่วโมงครับ เราลองมาดูว่า 1 วันเป็นหน่วยใหญ่ 1 วันมี 24 ชั่วโมง ก็ใส่ 24 ลงไปครับ ทีนี้เราตัดตรงนี้ตัวนี้ day ตัด day เหลือหน่วยชั่วโมง แต่เราโจทย์ต้องการเป็นวินาทีครับ เราก็ใส่ไปอีก ชั่วโมงอยู่ข้างล่าง เพราะว่าเราต้องการตัดชั่วโมงตัวนี้นะครับ 1 ชั่วโมงมีกี่ วินาที 3,600 วินาทีนะครับ ตัวเลขนี้ทุกคนต้องรู้ครับ 3,600 วินาทีเป็น 1 ชั่วโมง ตัดหน่วยที่เหลือก็ได้แล้วในวินาทีครับ แล้วก็หน่วยมาเลย ตัวเลขมีเท่าไหร่ก็มาจัดการกันเลยนะครับ มี 3 มีคูณ 365 คูณ 24 คูณ 3,600 ก็ได้คำตอบเรียบร้อยนะครับ คูณได้เท่าไหร่ก็ตอบใส่ในนี้นะครับ ส่วนข้อ D กับข้อ E ลองทำเองนะครับ ข้อนี้ผมว่ามันไม่ยากพอทำได้ แต่ข้อ F นี่ผมจะลองทำเป็นตัวอย่าง เพราะว่าเป็นข้อที่ใช้บ่อยในเรื่องโจทย์ของวิชาฟิสิกส์นะครับ เรื่องของความเร็วและการเคลื่อนที่ 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราก็ใส่มาก่อนนะครับ 72 กิโลเมตร ต่อชั่วโมง เราก็เปลี่ยนไปนะครับปึ๊บปึ๊บ 1 ชั่วโมงกิโลเมตรอยู่ด้านบน แล้วก็กิโลเมตรอยู่ด้านล่าง แล้วก็ เมตร ด้านบน หน่วยกิโลเมตรใหญ่กว่าก็ใส่เป็น1 1 กิโลเมตรมีกี่เมตรนะ มี1,000 เมตรก็ใส่1,000ครับ 1,000ทีนี้หน่วยที่ตัดได้แล้วตอนนี้คือกิโลเมตรตัดกิโลเมตรตัวนี้ ชั่วโมงยังไม่มีตัวตัดนะ เราต้องใส่วงเล็บหนึ่ง ซึ่งสังเกตชั่วโมงมันอยู่ด้านล่าง เราก็ต้องใส่ชั่วโมงอยู่ด้านบน เราต้องการเปลี่ยนให้เป็นวินาทีใช่ไหมครับ วินาทีมันใส่ด้านล่าง 1 ชั่วโมง มี 3,600 วินาที ทีนี้ชั่วโมงตัวนี้ก็จะตัดชั่วโมงตัวนี้ หน่วยที่เหลือก็จะเป็นตัวนี้เมตร ต่อวินาที เราเอาหน่วยมาจัดลงมาก่อนนะเมตรต่อวินาที ซึ่งเป็นหน่วยที่โจทย์ต้องการแล้ว ทีนี้ตัวเลขก็มาจัดการกันเลย 72 คูณ 1,000 แล้วก็ หาร 3,600 600 ก็หารออกมาแล้วได้เท่ากับ 20 เมตรต่อวินาทีนะครับ ซึ่งเราก็ได้คำตอบในนี้ แต่บางคนก็ใช้วิธีลัดก็ได้ มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำไอ้ 72 เมื่อกี้คูณ 1,000 ส่วน 100 เนี่ย 1,000 ส่วน 3,600 เนี่ย เราสามารถทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ตัวนี้ ตัด ตัด ตัดนี่ได้ 5 ตัดตัวนี้ได้ 18 ซึ่งเป็นตัวเลขที่เขา นำไปเปลี่ยนหน่วยได้เลยจากกิโลเมตรเป็นเมตรต่อวินาทีเนี่ย ก็สามารถเปลี่ยนได้เลยเป็น 72 คูณ 5 ส่วน 18 ครับ 5 ส่วน 18 ก็จะได้คำตอบได้เลยก็ได้ครับ 20 เมตรต่อวินาที ถ้าใครอยาก ใช้สูตรลัดตัวนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆเบื้องต้นของการเปลี่ยนหน่วย วันนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อน